skill อะ
Damage 1อัตราการยิง2โอเค
สวัสดีพี่คนด้วยนะครับวันนี้เราอยู่ในเกม
Chegou a hora, solta o som.
Free Fire นะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ครับเสร็จแล้วไปกันเลย วันนี้เรามาเล่นหลายแพทย์ต่อ โอ้ ท่านี่แหละที่ชอบมาก มีคนด้วยนะครับ ได้ใช้ได้ไงล่ะเพชรมีน้อยมากเลย เฮ้ยแต่ก็จริงอะนะ ทำไปเล่นไปน่ะ สิ่งที่เราเลือกไม่ถูกเลยคือรองเท้า เนี่ยรองเท้าไม่รู้ใส่คู่ไหนใส่คู่นี้ไปก่อน โอ้ยว่าชุดที่อะตอมมันเยอะเกินไป คนสายตาไม่ได้เนี่ย AK มันคล่องมือ เราไม่ต้องหาไอโวเลยเนี่ย แองปินเนี่ยสามารถถ้า skill เสร็จเดี๋ยวเขาก็เสกไอโวมาให้นะ
น้องได้นี่ได้ไงอะน้อง
เฮ้ยจน เดี๋ยวก่อน
มีไอวอลไหม มีไอวอลไหมขอไอวอลด้วย
มีไอวอมีไอวอมีไอวอแตกแตกแตกอันนั้นนั่นน่ะ จากไหนก็ไม่รู้ ตรงไหนก็ไม่รู้เหมือนกันนะ รู้แค่ว่ามันไปแล้ว ใช่ชอบเอฟเฟกต์มันนั่นแหละ เออ นี่ไอวอมีเรื่อยๆอ๋อเราเป็น skin เพนกวิน เฮ้ยนะ แตก ไม่แตกอะพี่ไม่แตกไม่แตกแต่มาเข้าบ้านไปแล้ว บ้านเขียวหรือบ้านไม้ก็ไม่รู้เอ้ยบ้านเขียวสองครับ ไม่โดนเลย เนี่ย หัวแตกหัวแตก เอามีอีกวะ ชอบเอฟเฟกต์มันมากเลยนะ วะเนี่ย อุ้ยอย่างแรง แต่เราก็จะแตก อู้เดี๋ยว อย่าตะดาอย่าตะดา ไอ้นี่มันตะดาว เฮ้ยมีคน หัวหนึ่งพี่หัวหนึ่ง หัวแตก ขึ้นไปดิเออขึ้นไปดิขึ้นไปดิเดี๋ยวน้ำทับไปปะล่ะเออไปดิไปดิเออไปดิคนกล้ามันต้องไปดิ มันไปแล้ว หมดนี่ โชว์ท่าหน่อยแล้วกัน นี่ สายตาอันนี้ เนี่ย
ผมเรียกว่า โอเคต้องขอบคุณพี่อะตอมนะครับ
โอเคหัวแตกหัวแตกหัวแตกเหลือตัวเดียว ไอโชว์ท่า
นี่ครับ นี่
เออแต่เคมันก็เข้ากับชุดปะตัวเดียวจะไปกลัวทำไมล่ะ เอาไว้เออ ชนะครับผม เนี่ย
เยอะ ที่สองตัวนะ
หัวแตกสอง
ยิงเม็ด
ครับบุกิต้องวิ่งมาทางนี้ก่อน แล้วเราจะเห็นได้สองได้ เฮ้ย ดาวหนึ่งพี่ดาวหนึ่ง เฮ้ยมีคนมีคนกับผมมีคน แตก ขอโชว์ท่าครั้งหนึ่งเหมือนเรามี AK 3กระบอกอะ หัวแตก ยังไม่ใช้หมดเลยบอก ยิงเหรอ โหหนู
Double kill.
ยังมา
Isn't fair. It isn't fair now. Tell me, do you care now? I know you like to ride round and roll one. She like.
โอเคนี่คือตอนตาย ได้ว่ามันลูกคน เอ้า หัวตัดเดียวรู้เรื่อง ขออีกนัดเดียวมั้งดิ
Double kill.
ดาว เอาเฮ้ย เหลือคนเดียวละ หัวแตก เล่นนะครับ สวัสดีว่า ขอบคุณคุณดูทุกคนนะคะขอบคุณไม่กดติดตามนะคะจะคิวอ่ะ
Damage 1อัตราการยิง2โอเค